เฮ้ยห้องนี้คือเหมือนรวบรวมยุค90ไว้เลยนะโอ้ย ทีวี อะไรเนี่ยเฮ้ย Dynasty Warrior นะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กันที่ตึกร้างนะครับใจกลางกรุงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้จะมาสำรวจตึกยุค90นะที่ต้องบอกว่ายุค90เพราะอะไรผมมั่นใจว่าตึกนี้ยุค90แน่นอนครับเนื่องจากนะครับ เจ้าของตึกนะครับรู้จักกับผมนี่แหละนะครับรู้จักกันนะฮะแล้วก็ตึกแห่งนี้ก็คือผมเห็นมาตั้งแต่สมัยผมยังตัวเล็กๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวของยุค90เนี่ยอยู่ภายในตึกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับส่วนตอนนี้ผมอยู่ภายในอาคารแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูห้องน้ำด้านล่างกันก่อนนะครับทุกคน นี่นะฮะห้องน้ำด้านล่างนะครับ นะฮะอิโตชูนะครับปี 2009 นะทุกคนอันนี้ยังเป็นปี 2009 อยู่นะครับและอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับก็เป็นซากปรักหักพังนะครับทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูมี ไม้กระดานวางขวางอยู่นะฮะอันนี้เหมือนเป็นล้อรถโมเดลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน นะฮะ เอาล่ะ ผมขออนุญาต คือจะขึ้นได้นี่คือต้องก้าวเท้ายาวขนาดนี้นะฮะ นะฮะ เอาละ อะไรวะข้างหลัง นะฮะ ตอนนี้มีใครอยู่ไหมครับ มีใครมาอยู่ข้างในไหมบ้างไหมครับถ้ามีส่งเสียงหน่อยนะพี่ ผมมาสำรวจนะครับ เอาล่ะ ทุกคน ตรงนี้เป็นเหมือนชั้นวางอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต คือตึกนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะทุกคน ค่อนข้างจะซับซ้อนผมมาช่วง เวลายังไม่ดึกนะตอนนี้ผมเจอตัวนี้นะฮะ ผมเจอเป็นซองใส่ซีดีอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อเป็นซองใส่ซีดีธรรมดานี่แหละนะฮะ โอเค โอ้ยซองใส่ซีดีโคตรเยอะเลยทุกคน อะไรวะ มีอะไรหลงเหลือไหม <coughs> นะฮะอันนี้เป็นโปสเตอร์ นะครับ คือห้องส่วนใหญ่จะ built-in นะทุกคน จะ built-in นะ ซอ2นะครับภาคไทย <laughs> มีเรื่องซอในนี้นะฮะทุกคน เฮ้ย นี่ไง เกมเต้น เกมเต้น <laughs> เฮ้ย เกมเต้นครับแต่เสียแล้วนะฮะทุกคนเสียแล้วครับ นี่ฮะยังมี สิ่งที่เป็น ยุค90อยู่นะฮะ ยังมีสิ่งที่เป็นยุค90อยู่นะ เกมเต้นเฉยนะฮะนี่ฮะ ก็สายถูกตัดขาดไปแล้วนะทุกคน สายถูกตัดขาดไปแล้วนะครับ โอเค เราเข้ามาในห้องแล้วนะฮะ ในห้องก็จะมีเป็น ฟูจิฟิล์มนะทุกคน เอาละ สำรวจกันต่อครับ มีตุ๊กตานะครับอันนี้เป็นตุ๊กตาเหมือนรับปริญญาเลยนะฮะทุกคน โอเค คือผมมาตอนนี้นะฮะยัง ไม่ดึกนะฮะเพราะฉะนั้น ยังไม่มีอะไรที่ น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ มาแต่มีหนูตายครับทุกคน ซากหนูตายครับ น่าจะร้างมาระดับหนึ่งแล้วฮะนะฮะที่นี่น่าจะร้างมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่ พยากรณ์ดวงนะฮะ12559นะครับผม นะอันนี้หูฟัง นะครับหูฟังซอเบล อันนี้เป็นเหมือนปกรูปอะไรสักอย่าง นี่ตุ๊กตานะครับกระเป๋าของธนาคารกรุงเทพนะฮะกระเป๋าของธนาคารกรุงเทพ มีตุ๊กตานะครับเหมือนสิงโตเลย นะครับผม ก็ อันนี้เป็นโซฟานะทุกคน นี่ผมจะให้ดูโซฟานะฮะนี่โซฟา ก็รวบรวมข้าวของเครื่องใช้พวกสิ่งที่จะ เป็นเครื่องนอนนะเอาไว้นะครับ เอาละ เฮ้ย อ๋อเฮ้ยมันมาด้านนี้ได้ว่ะ ขอโทษนะครับ พี่ส่งเสียงหน่อยนะพี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กระเป๋า นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คือเตียงนะครับทุกคนเตียงไม้ นะฮะ นี่ยาอะไรสักอย่างนะครับเฮ้ยโอ้โหเจ้าของคือ เดี๋ยวนะ ทุกคน นี่นะฮะ Dynasty Warrior เฮ้ย ทุกคน นี่ฮะ Dynasty Warrior นะครับผม ตัวนี้เซงโงคุมูโซนะครับอันนี้ภาค 5 อย่างมัน นี่มีเล่งทองด้วยนะฮะทุกคน โอ้ยนี่แสดงว่า 90 ของแท้แน่นอนครับนี่นะฮะ โหนี่มีโปสเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสำรวจตรงเตียงนิดนึงนะฮะ ตรงเตียงมีอะไรไหม ขอดูนิดนึงครับ นี่นะฮะมี แผ่น DVD นะครับผม แผ่น DVD ตอนนี้ระหว่างผมสำรวจนะก็จะมี รถนะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับทุกคน มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งอยู่เป็นพักๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงอันนี้เป็นตุ๊กตาคิตตี้นะครับเป็นตุ๊กตาคิตตี้ เอาละ นี่อะไรขอดูหน่อย ตั้งไข่ คือดูเหมือน คนที่อาศัยอยู่ที่นี่จะชอบแนวแบบว่า เนี่ยฮะ MBK Made นะฮะ นี่นะฮะ แนวเมดโอ้โหไม่เอาไปเลยอ่ะคือทิ้งนะฮะเนี่ยทุกคน เยอะแยะเลยอ่ะนะฮะน่าจะปลาย90ถึงเฮ้ยห้องนี้แม่งทุกคน ดูนะฮะ ดูภาพนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ยุค90จริงอันนี้ผมบอกเลยยุค90จริงครับอันนี้ห้องของวัยรุ่นนะยุค90นะครับ นี่ผมจะให้ดูนะฮะมีไมเคิลแจ็คสันด้วยนะครับดูโปสเตอร์นี้นะทุกคน Live in Bangkok นี่ ไมเคิลแจ็คสัน Live in Bangkok นะครับทุกคน นะฮะ กล้องนะครับ โกดักกัปซี่โรบินสัน เทโลโซนี่มิวสิกอีพิกนะฮะ นี่คือ1993นะครับทุกคน นะครับ ก็มีอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็มี นักร้องนะครับแต่ละคนเนี่ยอยู่ครบเลยนะฮะ นี่เป็นโปสเตอร์ Bad Boy Inc นะฮะ โหยคลาสสิกว่ะห้องนี้ คลาสสิกมาก เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูนิดนึงมีอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็จะมี รองเท้าต่างๆนะครับ สมัยยุค 90 นะทุกคน รองเท้าต่างๆคือผมเข้ามาเนี่ยผมจ้าเอ๋โปสเตอร์เนี่ยโคตรเจ๋งเลยอะดูดิ เห็นไหมฮะ ไมเคิลแจ็คสันน่ะ Live in Bangkok สุดว่ะ นี่ มีแจ็คนะครับ Nightmare Before Christmas นะครับอันนี้ก็หนังคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งบอนโจวี่นะครับนี่บอนโจวี่นะ สุดมากโปสเตอร์สมัยยุค 90 เลย นะฮะอันนี้เป็น กัปตันแจ็คสเปโร่นะฮะแต่สมัยหนุ่มๆนะครับอันนี้ <laughs> สุดมากโอ้โห เฮ้ยห้องนี้คือเหมือนรวบรวม ยุค 90 ไว้เลยนะ สุดมาก Bad Boy นะอันนี้ นี่ทอมครูซหรือเปล่า SS Magazine เอาละครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจนะครับชั้น 3 กันดูเมื่อกี้ชั้น 2 นะมีอะไรเด็ดๆเพียบเลยครับนะฮะนี่นะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องอาบน้ำนะทุกคนนี่มี อะไรแบบนี้ด้วยนะครับห้องอาบน้ำตะกร้านะครับ ห้องอาบน้ำมีอันนี้รู้สึกจะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว มีบล็อกมีอะไรต่างๆนะครับผม เอาละ มีใครอยู่ข้างบนรบกวนพูดมาเลยนะพี่ รบกวนส่งเสียงด้วยนะครับ เอาละฮะเรามาดูชั้น3กันดูนะฮะ ชั้น3คือยุค90จริงๆอ่ะทุกคน คือขึ้นมานะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อันนี้สุดว่ะ อะไรเนี่ย Super Sound Audio Product ซ่อมได้ปะวะ ถ่านยังคาอยู่เลยทุกคน ถ่านยังคาอยู่เลย มี โหนี่ยุค90ของจริงเลย นี่ฮะ อะไรเนี่ย สับ English is fun นะครับ English is fun โอ้ย ทีวี เฮ้ย ทีวีครับทุกคน ยี่ห้ออะไร โอ้ยแต่สนิมขึ้นหมดแล้วฮะ อาจจะต้องไปบูรณะเยอะเลยอะนะฮะ อันนี้เป็นตียูเอียนะครับ โอ้โห นี่อันนี้กล่องเกมเต้นนี่ไงเกมเต้นเมื่อกี้นะข้างล่างกล่องเกมเต้นครับ นะฮะ นี่อะไร อันนี้ตูดทีวี คือทีวีอ่ะสุดยอดมากอ่ะทุกคน นะฮะอันนี้เป็นขายหัวเราะนะฮะแต่เป็นซากของมันนะฮะ เฮ้ยยังมีเทป อีหยังวะเทปอะไรเนี่ย ตัวละลายคน <laughs> อะไรอะทุกคนเคยดูกันไหมฮะเรื่องนี้ Body Mail หรือเปล่า ตัวละลายคน หนังสยองขวัญครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่ในบ้านตึกร้างนะครับ หนังสยองขวัญนะครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์ต่างๆนะครับ ผมให้ดูเลยตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะฮะผมต้องเร่งสำรวจนิดนึงแล้วฮะครับ ขอบคุณพี่เจ้าของตึกมากเลยนะฮะ ก็ รู้จักกันนะพี่นะ นี่นะฮะ ซีดีนะครับซีดีอะไรนะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ซีดีอะไรวะ ไม่แน่ใจ ซีดีคอนเสิร์ตนะครับอ่ะเรามาอีกห้องหนึ่งแล้วฮะ ห้องนี้ค่อนข้างมืดเลยครับทุกคน นะครับ ค่อนข้างมืดเลย มีถุงก๊อฟด้วยนะฮะ มีถุงก๊อฟ ไหนขอดูหน่อยว่าห้องนี้ปีอะไรนะฮะเราต้องดูจาก เอกสารนะครับที่อยู่แถวนี้นะฮะ25อะไร2551นะฮะทุกคน2551คือที่นี่ฟีดมาตั้งแต่2551นะฮะ แล้วก็มีส่วนของยุค90นะฮะอยู่ครบเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะวันนี้ผมไม่ได้มาล่าท้าผีนะ <laughs> อันนี้คือมาสำรวจนะฮะยุค90นะครับผม นี่ฮะ โอเค ดูกันต่อครับดูกันต่อ โอ้โห เฮ้ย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  นี่ม้วนเทปวิดีโอทุกคน อะไรก็ไม่รู้ฮะ นะฮะ Light Beyond Light Picture นะครับทุกคน นี่แผ่นดิสนะฮะ แผ่นดิสนะฮะแผ่นที่1โอ้โหยาวเลยวันนี้ยาวไปยาวไปนะครับ นี่ยุคตั้งแต่เป็น ตัวนี้นะครับทุกคน มือถือ โอ้โห คือ เป็นอะไรที่แบบว่า ยังอยู่ภายในนะยังอยู่ภายในนะทุกคน บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับพระอาทิตย์เริ่มตกนะฮะทุกคนผมอาจจะต้องเร่งมือนิดนึง นะฮะ อันนี้ห้องอะไรวะ ชั้นนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย อ้าวประตูปิดเอง ประตูปิดเอง ไม่เป็นไร มา ต่อ นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรเนี่ย ไมเคิลแจ็คสัน เฮ้ย สุดสุดอันนี้สุด สงสัยก็คือเป็นแฟนของไมเคิลแจ็คสันเลยนะ อันนี้รูปนะครับยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาไป นะครับ เอาละนะฮะของคร่าวๆของห้องนี้มีประมาณนี้หายแล้วเปิดไม่ออก <laughs> ประตูเปิดไม่ออก โอเค ประตูปิดเองโคตรน่ากลัว นะฮะ อันนี้ห้องน้ำนะฮะทุกคน ห้องน้ำนะเดี๋ยวเราดูข้างในมีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะทุกคน ห้องน้ำนี่ น่าจะเกลี้ยงหมดละ นะครับนี่ห้องน้ำ นะครับผม โอเค คร่าวๆประมาณนี้ห้องนู้นยังไม่ได้ไปครับ โอเคทุกคน <coughs> เรายังไม่ได้ออกมาฝั่งนี้ครับ เป็นเตียงครับ โดนรื้อหมดแล้วนะครับผมโดนรื้อหมดแล้วอันนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เราจะมาดูซิว่า บนเตียงปิดสติกเกอร์อะไรบ้างนะฮะสำหรับยุค 90 นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์อะไรไม่ทราบครับแต่ฝั่งนี้เนี่ย มีโดเรมอนแน่นอนฮะนี่ มีโดเรมอนนะฮะซึ่งถูกลอกออกไปแล้วนะทุกคน ถูกลอกไปแล้วครับ นะฮะ อันนี้รูปอะไรวะ เฮ้ยรูปตอนเด็กๆเขาไม่เอาไปเหรอ รูปตอนเด็กๆนะฮะทุกคนอันนี้ ของพี่เจ้าของร้านนะครับ มีปากกาตรงนี้ เอาละ ก็สำรวจคร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ส่วนห้องนี้โดน เหมือนโดน รื้อไปแล้วนะฮะโดนรื้อไปหมดแล้ว ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วอันนี้โดนรื้อฝ้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับโอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะทุกคน นี่นะฮะ ห้องนี้นะฮะ ที่เมื่อกี้เราเข้ามานะฮะตอนนี้ เริ่มดึกแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต มูฟลงไปนิดนึงนะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้คือสุดว่ะเดี๋ยวนะ สุดมากมี สิ่งที่เป็นยุค 90 ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะมีเรื่องเล่า เรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนนะสำหรับบ้านหลังนี้นะ เอาละนะฮะ คือข้างในเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดครับก็จะค่อนข้าง ไอ้นี่นิดนึงนะฮะ ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับลงก่อน ลงด้านล่างก่อน บันไดหาย <laughs> บันไดหายครับทุกคน บันไดหาย ต้องก้าวเลยอะ เอาละ จบแล้วนะครับสำหรับ ตึกร้างนะครับ สำหรับตึกร้าง ยุค 90 นะฮะวันนี้ก็มาสำรวจนะครับภายใน มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยอยู่ราวๆ3ชั้นนะครับคือชั้นบนผมไม่กล้าขึ้นเพราะเขาตีฝ้าไว้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเริ่มใกล้มืดแล้วนะครับยังไง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็หวังว่าคงถูกใจนะครับทุกคนก็ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับ EP นี้นะฮะคือตอนนี้ แนวตึกร้างนะครับสำรวจยุค 90 เนี่ยก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการสำรวจแบบนี้นะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้ามีไปสำรวจที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ